แค่อยากเป็นตัวเอง อยากเป็นตัวฉันคนเดิม อยากเติมอะไรลงไป ฉันเคยเหนื่อยใช้ชีวิตหนักๆมีรัก
เอาหนูคือไทเกอร์เหรอลูก ฮะ เอาแล้วหนูอยู่ตรงไหน เกอร์ ถ้าใช่ไทเกอร์ร้องสองครั้งสิลูก สองครั้ง ไม่ใช่
บอกว่ากบ
แล้วทำไมกบมันรู้เรื่องทำไมต้องตอบอ่ะ อ๋อหนูเป็นกบเหรอลูก ใช่กบไหม ไม่ใช่กบไม่ตอบ เกอร์ พี่พี่ถ้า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 ถามเป็นเกอร์ถึงตอบถามเป็นกบไม่ตอบ กบใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ยเสียงกบเหรอลูก เสียงเกอร์ เกอร์ ไทเกอร์ เกอร์ เอ็งเป็นไทเกอร์เหรอ แล้วเอ็งเป็นอะไรตายอ่ะ มันเป็นกบได้ไงเนี่ย